สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามารีวิวที่ดินนะคะที่โครงการทิวเขาคลองวังต้นนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะพิกัดจะอยู่ที่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ก็ที่ดินตรงนี้เนาะก็จะเห็นอย่างนู้นนะคะ จะเป็นวิวเขานะคะ วิวเขาแล้วก็วิวทุ่งนาด้านหน้าแปลงนะคะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้นะคะ จะติดกับนี่นะคะ ถนน ถนนรังสิตนครนายกฝั่งนี้นะคะนี่นะคะ ที่เราเห็นวิ่งรถวิ่งอยู่ตรงนั้นก็คือว่าเป็นถนนรังสิตนครนายกนะคะ ก็จะอยู่ที่ดินจะอยู่ฝั่งที่จะไป นครนายกนะคะ ก็จะข้ามคลองมาเนาะจะมีสะพานข้ามคลองตรงรีสอร์ทชลพฤกษ์นะคะ วิ่งมาจากรีสอร์ทชลพฤกษ์มาถึงตรงนี้ก็ จะ ใช้ ระยะทางประมาณเก้าร้อยเมตร ก็จะถึงแปลงที่ดินนะคะ ที่รถวิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ จะเป็นถนนที่ถนนแดงๆตรงนั้นจะเป็นถนนเลียบคลองชลนะคะ ที่จะเข้ามายังแปลงที่ดินเนาะแล้วก็ที่ดินตรงนี้ที่เรายืนอยู่ก็เป็นทางเข้านะคะ แล้วก็ ตรงที่เห็นตรงนู้นนะคะ ที่เป็นถนนหินคลุกก็คือถนนหินคลุกที่ยกสาธารณะแล้วนะคะ ที่กว้างที่แปดเมตรนะคะ ที่ดินของเราก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะคะ ที่รั้วคอกม้าหน้าแปลงตรงนี้ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ก็ถนนตรงนี้จะสามารถเชื่อมไปถึงถนนด้านหลังที่เป็นต้นตาลตรงนู้นได้เลยนะคะ ก็จะมีถนน ตรงนั้นตัดผ่านด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่โดยรอบของที่ดินแล้วก็รายละเอียดของที่ดินตรงนี้กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือภาพ เดี๋ยวเราจะพามาดูภาพบรรยากาศโดยรอบของแปลงที่ดินตรงนี้กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ตรง หน้าแปลงที่ดินเนาะ ที่แปลงที่ดินตรงนี้นะคะ ก็จะสังเกตได้จากตรงนี้นะคะ ก็คือว่า เอ่อจะเริ่มต้นตั้งแต่รั้วคอกม้าตรงนี้นะคะ ไปจนถึง นู่นนะคะ ฝั่งนู้นที่เห็นต้นตาลอยู่ตรงนู้นก็ตรงนั้นก็คือท้ายแปลงเป็นแปลงสุดท้ายนะคะ ก็เป็นวิวเขาเนาะ เอ่อแล้วก็หน้าแปลงก็จะเป็นวิวทุ่งนาค่ะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้มีทั้งหมดเก้าแปลงนะคะ แปลงแรกนี้จะเป็นแปลงพื้นที่สองไร่นะคะ ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทต่อตารางวานะคะ แล้วก็แปลงที่สองถึงแปลงที่แปดจะเป็นพื้นที่หนึ่งไร่สองงานนะคะ ส่วนแปลงสุดท้ายจะเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็ตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นถนนหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นถนนหินคลุกกว้างแปดเมตรนะคะ ที่ดินตรงนี้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทก็จะทำการถมที่ดินให้นะคะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ แล้วก็ มีน้ำมีไฟหน้าหน้าแปลงเลยนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ค่ะ ก็ที่เราอยู่ตรงนี้เนาะก็อันนี้ถนน อันนี้จะเป็นถนนที่เข้ามาจาก เอ่อถนน ถนนเลียบคลองชลประทานนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ติดกับถนนรังสิตนครนายกเลยนะคะ เอ่อก็ห่างจากโครงการ บ้านสวนประตูนครนายกกมหกสี่เพียงหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ก็จากที่เราเห็นรถวิ่งอยู่ตรงนู้นก็คือ ถนนรังสิตนครนายกนะคะ ที่ดินจะอยู่ฝั่งที่ขาไปนครนายกนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งคลองเนาะ ก็ที่ดินตรงนี้สามารถเข้ามาได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็จะสามารถเข้ามาได้จาก จะมีสะพานนะคะ จะมีสะพานข้าม ตรงรีสอร์ทชลพฤกษ์เนาะ ก็ที่ดินตรงนี้นะคะ จะเข้าจะวิ่งเข้ามาจาก นี่นะคะ จากถนนตรงนี้นะคะ ถนนที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เป็นถนนที่ข้ามสะพานจาก รีสอร์ทชลพฤกษ์มา แล้วก็มาถึงตรงนี้น่ะจะประมาณเก้าร้อยเมตรนะคะ ก็จะถึงแปลงที่ดินของเรานะคะ นี่นะคะ ถนนรังสิตนครนายกก็จะตรงนี้นะคะ แล้วก็ถนนตรงนี้นะคะ เดี๋ยว กรมชลนะคะ ก็จะพัฒนาเป็นถนนลาดยางนะคะ ที่เราเห็นถนนแดงๆตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ทางที่เชื่อมจากถนน เลียบคลองชลนะคะ เข้าไปยังข้างในแปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้เป็นที่นาของชาวบ้านนะคะ ก็วิวตรงนี้ก็จะเป็นวิวทุ่งนาเนาะ เอ่อหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคลองวังต้นนะคะ นี่นะคะก็ จะมี การระบายน้ำจาก คลองรังสิตนครนายกไปตรงคลองวังต้นนะคะ ที่ชาวบ้านใช้สำหรับทำการเกษตรนะคะ นี่นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะข้างหลังก็เป็นวิวเขาค่ะ ก็สนใจที่ดินตรงนี้นะคะ ก็สามารถนัดชมแปลงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก นะคะ